แต่รายนี้ต้องเอาใจช่วยกันมากๆเช่นกัน
ค่ะ
อืม
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งทีมวอลเลย์บอลสาวไทยนะครับซึ่งงานเนี่ยเดินทางไปแข่งขันในการคัดเลือกโอลิมปิกนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
เดินทางจากประเทศไทยสู่กาตาร์และกาตาร์ต่อเครื่องไปโปแลนด์
อืม
20 ชั่วโมง
20 ชั่วโมงใช่
โอ้โห
โอ้โหนี่ถ้าหากว่าถ้า ยังไงนั่งชั้น economy ก็บิดแล้วบิดอีกนะฮะ
ปวดหลังอะ
ปวดหลังเลยแต่ว่านั่งนะในชั้น
ค่ะ
ก็
economy ใช่ไหม
น่าจะไป
อืม
รอ เปลี่ยน
First Class หน่อย
ตอนรอเปลี่ยนเครื่องอะ
อืม น่าจะรอเปลี่ยนเครื่องนานอ่ะมั้ง20
เนี่ยแหละครับ
นานๆหน่อยใช
ชั่วโมงอ่ะ
20 ชั่ว่โมงนะฮะ
แต่ไปถึงแล้วยังต้องเดินทางอีก2 ชั่วโมง <laughs> ยังต้องนั่งรถบัสอีก2 ชั่วโมงไปเมืองวูส
ก็เข้าใจว่าโอ้โหไอการเดินทางเนี่ยนะครับมันจำเป็นที่จะต้องเดินทางไปล่วงหน้าเพื่อที่จะไปปรับตัวให้
เออ อืม
อ่า
เข้ากับสภาพอากาศที่นู่นมันเป็นไงบ้างนะครับ
อ่า
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้สาวไทยของเราเนี่ยเดินทางไปที่โปแลนด์เนี่ยเป็นที่เรียบร้อยกันแล้วนะครับนี่คือภาพในวันที่เดินทางไป
อืม
ที่จะ
อืม
บรรดาแฟนๆเนี่ยเขาไปส่ง
อ่า
ไปส่งกันใช
ที่สุวรรณภูมิเนี่ยก็มากันเยอะแยะเลยทีเดียวนะฮะ
่ ค่ะ
หลังจากที่สาวไทยเนี่ยเดินทางมาถึงโปแลนด์เนี่ยท่านผู้ชมครับก็เข้าที่พักเรียบร้อยก็มาทำการฝึกซ้อมกันนะฮะมีการยืดกล้ามเนื้อกันตั้งแต่เช้าเลยตั้งแต่
อืม
8:30 นจนถึง 10 โมงเนี่ยครับยืดเหยียดกันไป นะฮะการยืดเหยียดนี่ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอย่างหนึ่งแหละนะในการที่จะทำให้บรรดานักกีฬาเนี่ยนะครับมีสภาพกล้ามเนื้อเนี่ยกลับมาแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ
อืม
แล้วก็การยืดเหยียดในครั้งนี้ก็มีอาจารย์ถาวรกมุตศรีนะครับผู้เชี่ยวชาญด้านวิทยาศาสตร์การกีฬาเนี่ยก็มาดูแลทีมนี่ก็ดูแลอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียว
อืม
นะครับ นักกีฬาแต่ละคนเนี่ยเท่าที่มีการตรวจเช็คกันมาเนี่ยครับสภาพร่างกายถือว่าพร้อมมากนะครับในการที่จะทำการแข่งขันในครั้งนี้นะครับซึ่งอาจารย์ถาวรก็ได้มีการเปิดเผยถึงมือเซตอันดับหนึ่งของไทยนะครับอย่างซาร่านุสราต้อมคำหรือว่าเราเรียกกันว่าเจเจว่างั้นเถอะ
เจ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 
ค่ะเจเจ
นะฮะก็บอกว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีหลายคนได้อาจจะถามว่าเจเจตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้ว
อืม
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 ประมาณ38 ปี
38 แล้วอุ้ยแต่หน้ายังเด็กอยู่
อืมโอ้ย
นะ
อ่า
ใช่แล้วฝีไม้ลายมือก็ยังหายห่วงอยู่
มันอยู่ที่การดูแลร่างกายว่า
ใช่
อ่า
คุณจะดูแลร่างกายดีขนาดไหนอายุเนี่ยเป็นเพียงตัวเลขผม
ค่ะ
อืม
เชื่ออย่างนั้นจริงๆ
อืมอืม
ใช่เ
นะ
อืม
ข้าใจค่ะว่าเชื่ออย่างนั้นค่ะเข้าใจ
ครับผม นี่ แหมน้องกิ๊กนี่ยอดเยี่ยมจริงๆนะครับก็ทางอาจารย์ถาวรก็บอกว่าเท่าที่มีการอยู่กับทีมนี้มาเนี่ยก็สังเกตนะครับว่าสภาพร่างกายของบรรดานักกีฬาแต่ละคนเนี่ยมันเป็นไงบ้าง
ค่ะ
อืม
พร้อมไม่พร้อมยังไงฟิตไม่ฟิตยังไงนะครับซึ่งถ้าหากว่าโค้ชด่วนเนี่ยโค้ชดนัยศรีวัชระเมธากุลเนี่ยตัดสินใจจะใช้ซาร่านะฮะในการทำศึกเจอกับเยอรมนีในนัดแรกเนี่ยเสาร์ที่
อืม
16 กันยายนนี้ ก็ใช้ได้เลย
อืม
ไม่มีปัญหาพร้อมว่าอย่างนั้นนะครับ
อืม อืม
พร้อม
อ่ะ
นี่แหละ
ใช้เลยพร้อมใช้
ติดตามกันนะครับทัวร์นาเมนต์นี้คือ ชิงตั๋วไปโอลิมปิกนะเป็นทัวร์นาเมนต์สำคัญ
ค่ะ อืม
ก็บอกอีกครั้งหนึ่งเรามี 8 ทีมในกลุ่ม
ค่ะ
ครับผม
รวมเราด้วยเนี่ยเป็น 8 เพราะฉะนั้นเราก็ต้องแข่ง
นั่น
7 แมตช์
ใช
7 แมตช์เนี่ยโอ้โหต้องบอกว่า
่
7 แมตช์นี่แข่งภายในอาทิตย์เดียวเลยนะ
ใช่คือเจอกันโอ้โหเกือบทุก
โอ้โห
ก็
วัน
แข่งเสาร์อาทิตย์
อืม
เว้นจันทร์
เนี่ย
แข่งอังคารพุธ
แข่งต่ออังคารต่อ
ครับ
เว้นพฤหัส
เนี่ยผมมีโปรแกรมอยู่นะครับ
แล้วแข่งศุกร์เสาร์อาทิตย์
อย่างวันที่16เนี่ย ทุ่มครึ่งถ้าหากว่าไม่ได้ไปไหน
ค่ะ อืม
เวิร์กพอยต์
นะ Workpoint เลยนะครับนะดูไทยกับเยอรมนีก่อนเลยนะ
ค่ะ
ไทยเจอเยอรมัน
ครับทุ่มครึ่งเจอกันนะครับหลังจากนั้นนะครับในวันที่17ทุ่มครึ่งเหมือนกันเจอกับทีมชาติสหรัฐอเมริกานะครับหลังจากนั้นก็เว้นไปวันหนึ่ง19กันยายนเนี่ยเจอกับอิตาลี
สหรัฐ อิตาลี
ทุ่มครึ่งเหมือนกันนะครับ20กันยายนเจอกับโปแลนด์แต่ว่า 4ทุ่มครึ่ง
เจ้าภาพ
นะเจ้าภาพนะแล้วก็หลังจากนั้นครับพักไป2วัน
อืม
22กันยายนเนี่ยเจอกับทีมสโลวีเนียทุ่มครึ่ง
วันศุกร์ใช่
ค่ะ
นะครับผม23เจอเกาหลีใต้ทุ่มครึ่ง
วันเสาร์
พอที่จะเบาใจนิดหนึ่งไม่เท่าไหร่นะครับ24เจอกับโคลอมเบียทุ่มครึ่ง
ครับ
เวลาดีเหลือเกินอ่ะ
ทุ่มครึ่งเออ
ก็เวลาดีมากเวลาดีมากก็เชื่อว่าคน่ดูน่าจะเยอะแล้วก็เกมแรกเนี่ยสำคัญมากคือด้วยความที่มันมีตั๋วให้แค่2ใบเพราะฉะนั้นคุณต้องจบแชมป์กลุ่มกับรองแชมป์กลุ่มเท่านั้น
ใช ใช่ ค่ะ
ถ้าหลุดไปอันดับ3ลงมาเนี่ย ก็คือจะพลาดรอบนี้เลยแล้วก็
พลาดละ
ฮะ
หลังจากนี้ก็ต้องมันจะมีอีกทัวร์นาเมนต์หนึ่งแล้วก็ มาวัดที่คะแนนสะสมอันดับโลกอ่ะ
เสี่ยง
ใช่
ซึ่งมันก็
อืมมัน
ยาก
ใช
คือเรายากที่จะปีนขึ้นไปอยู่ภายในลำดับที่แบบ
่ แรงของเขาอืม
แรงที่จะได้ไปอีก
อือหือ
5ทีมนะครับเพราะฉะนั้น้
โอ
ทัวร์นาเมนต์นี้
เอาใจช่วยค่ะยาก
ยากแบบหนักหนาสาหัสบอกเลยเพราะคู่ต่อสู้เหนื่อยยากมากแต่ว่า
ใช่ โอ
ก็เราผ่านเกมยากมาตลอดอ่ะคือโอลิมปิกเนี่ยเราใกล้ใกล้ใกล้
้ อืม
ใช
ใช
มาตลอด
่
่
2012 2016 2020 ก็
อื
ค่ะ
ม
คือก็หวัง
เนาะคนคือลุ้นกันเยอะมาก
แล้วตอนนี้ก็คือผลัดใบจากยุครุ่นพี่และยุคเจ็ดเซียนมาเป็นยุคนี้ซึ่ง
เจ็ดเซียนแล้วไง อืม
จริงๆก็ตอบคำถามของ ทุกหลายๆคนได้ในระดับหนึ่งแล้วนะเพราะว่าขึ้นสู่แชมป์เอเชียได้เหมือนรุ่น
อ่า
ใช่
พี่ใช่ไหมเพราะ
ใช่ไง
ใช่ค่ะว่า
ฉะนั้นเนี่ย เอาใจช่วยกันนะครับผมว่าเกมกับเยอรมันเนี่ยสำคัญมากวันเสาร์นี้นะ
อืม ค่ะ
อือหือ
ถ้าเราชนะได้ซึ่งสถิติเจอช่วงหลังเราก็ไม่ชนะนะแต่ว่าถ้าเราชนะได้
เราก็อยากให้ชนะ
มันก็เป็นการแบบโอ้โหมันเริ่มต้นที่ดีอะ
ใช่
ครับ
แล้วมันก็เป็นกำลังใจในการเจอกับ
ค่ะ เรียกกำลังใจของเขาด้วยอืม
ใช่ สองทีมต่อไปเป็นสองทีมที่แข็งที่สุดในกลุ่มก็คือ
ใช่ค่ะ
สหรัฐกับอิตาลีใช่ไหมแล้วก็ต่อด้วยโปแลนด์3
ใช่ อืม
4ทีมเนี้ย4ทีมแรกที่เราจะเจออันดับโลก
แข็งทั้งนั้นเลย
สูงกว่าเราหมดเลย
ใช่ครับ
ค่ะ
3ทีมหลังสโลวีเนียเกาหลีใต้โคลอมเบียเนี่ยอันดับโลกต่ำกว่าเรา
อือหือ
อืม
นะแต่ว่าด้วยความที่ตั๋วมันมีแค่2ใบเนี่ย
นั่นน่ะสิ
เผลอๆก็
มันก็ต้องพยายามให้ได้
มันอาจจะตัดสินกันที่4เกมแรกของเราเนี่ยแหละนะ
ใช่
อ่ะ
เป็นไปได้
เอาใจช่วยค่ะคุณผู้ชม
เอาใจช่วยนะครับถ้าออกสตาร์ทดี4เกมเนี้ยชนะสวยๆได้นี่โอ้โหมันก็มีลุ้นนะ
เนาะ ไม่แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้อย่าง
ใช่แล้วอะไรเกิดขึ้นได้ใช่
ตอนที่เราเจอจีนอย่างเงี้ยโอ้โหคนก็บอกว่าเฮ้ยจีนมันแข็งมากเลยนะอย่างเงี้ยเราก็ชนะมาได้แล้วได้แชมป์มาแล้วนะคะอ่ะ
ใช่ใช่ เราก็ชนะใช่ใช่นะครับ